มาโคราลอฟจากรัสเซียครับ
ใช่
และก็ บิดรัสเชเฟเลมอง from จากไนจีเรีย
แต่จะบอกว่าคู่นี้น่าดูมากครับเป็นรัสเซียเจอกับคีร์กิสถานครับ Ruslan Kumakhou ครับ กับนูเบกมูซาอู รุสลานเนี่ยรัสเซียเนี่ยอยู่ไทเกอร์มวยไทย
อ่าฮะ
ขณะที่นูเบกเนี่ยอยู่ที่
บางเทา
บางเทาซึ่งแน่นอนครับ มาแล้วครับเนี่ยครับสายมวยปั้มพยายามจะรวบครับ
คู่นี้ก็บอกว่าใครชนะนี่ไป
ไปเจอกับ
ฮาริสันนูเนสครับเป็นรอบตัดเชือกครับ
ฮาริสันนูเนสครับ คือจะบอกพี่เอฟว่าหมวกที่เขาใส่มาเมื่อสักครู่นี้ของคีร์กิสเนี่ยเรียกว่าอัลคาปัก เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเลยนะครับของชาวคีร์กิสถาน
ไม่ได้ขโมยใครมานะ
ไม่ได้ขโมยครับ
<laughs>
แล้วย้อนกลับมาที่การต่อสู้ คือถ้าจะสังเกตว่าคนไหนเป็นสไตล์มวยปล้ำให้ดูที่หูพี่เอฟ
โอ้โหแต่
หูจะเหมือนดอกกระหล่ำครับนึกออกว่า
หูบี้จะกับมวยเข่า
ใช่ครับ
คนไทยบอกมวยเข่าเนี่ยหูบี้อ่ะ
เนี่ยคือเขาลักษณะจะใช้วิธีการแบบนี้ก็คือพยายามจะรัด เพื่ออะไรครับรัดเพื่อที่จะ takedown ลงไปบนพื้นก็คือเอาทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลงไปนอนอยู่บนพื้นแล้วจะใช้วิธีการ ทุบ
เป็นกีฬาที่เหนื่อยมากครับ
คือมันผสมผสานทุกอย่างนะครับ muay thai ก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องเรียนนะครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นที่ภูเก็ตเนี่ย แชมป์โลก UFC เนี่ยอย่างแดงเนี่ยซ้อมกับแชมป์โลก UFC ชื่อเพียวทยานนะครับ ในรุ่น 135 ปอนด์
ที่ไทเกอร์มวยไทยนะ
ใช่ครับ
โดยมีคุณบอสวิวัฒน์สกุลรัตน์ครับ เป็นเจ้าของ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยอยู่บางเทานะครับก็จะมี โอ้พี่น้องตระกูลมวยปั้มครับ ชื่ออะไรนะ
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นี่เมื่อก่อน
ฮิกแมนจอร์จฮิกแมน brother ฮะใช่
MMA เขาจะลงล็อกปล้ำกันอย่างเดียวนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่พยายามจะทำ submission ครับพยายามจะล็อกคอ จะทำกิโยตินนะครับ คือถ้าล็อกคอเนี่ยคือสอดแขนไปใต้คอแล้วทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้แบบนี้ มันจะเหมือนท่าเครื่องประหารชีวิตนะครับเขาเรียกว่ากิโยตินแต่ตอนนี้ตำแหน่งมันหลุดแล้วครับ ก็ในลักษณะนี้ ฝรั่งเขาใช้คำว่า clinch ก็คือคลุกวงในนะครับแบบมวยไทยครับ
ใช่ครับ มวยปล้ำ ปล้ำ clinching
เนี่ยพยายามจะปล้ำ ก็ต่อยลำนี่ครับได้ takedown อีกครั้ง เหมือนที่จะบอกก็คือการ takedown ก็คือการทำให้คู่ต่อสู้ลงไปกับพื้นเหมือนต่อยให้ร่วงนะครับ แล้วรัดขาดูนะครับลักษณะการรัดขานี่คือ รวบสองขามาอยู่ใต้ขาตัวเองแล้วก็พยายามจะ ต่อยครับ คือไม่ต้องถามเลยครับกางเกงแดงเนี่ยเห็นบอกว่ามาจากดาเกสถาน ดาเกสถานก็คือเทือกเขาคอเคซัสซึ่งมีนักมวยปล้ำแชมป์ UFC ดังๆก็คือ อิสลามมาฮาเชฟครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นแชมป์170 ปอนด์ UFC แล้วก็อีกคนนึงคือคาบิบเนอร์มาโกเมดอฟครับ
โดนท่าแบบนี้ล็อกอะไรนะพิยะเนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ใต้ยังอยู่แขนอยู่ครับยังกันได้อยู่ครับคือถ้ารัดคอได้เนี่ยเขาพยายามจะทำ submission ที่เรียกว่ากิโยติน ก็คือเครื่องประหารชีวิตนะครับรัดคอ
เขาบอกว่ากิโยตินนะครับ
นี่พยายามเก็บคออยู่นะครับ
โอ้5 นาทีนี่เหนื่อยจริงนะ
กติกาคือต่อย5พัก1 3ยก หลุดออกมาได้ ยืนต่อยก็ดีนะครับเอ้าโดน
โอ้ย
โอ้
มา
เดี๋ยวต้องบอกพี่แอฟว่าคนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะเหนื่อยกว่าครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่ามันต้องดิ้น ใช้แรงเยอะครับ เนี่ยคือพอมันเป็นเวทีที่มันไม่ใช่กรง <laughs> มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้มันเป็นเชือก
ครับเหลืออีกประมาณ 56 วินาทีครับ
นี่ ใช่ครับ ถ้าสังเกตเห็นเขาจะพยายามจะหดคอนะครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยสอดแขนใต้คอ
มันก็เหมือน muay thai เวลาปล้ำนะต้องหดไว้เหมือนเต่าเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs>
โอ้โหตอน ตำแหน่งนี้เกือบจะคือถ้านั่งคร่อมทับได้เนี่ยเขาจะเรียกว่า top control เลยนะครับ
แต่ว่ามวยรอบนี้ต้องบอกว่าฟรองคิสจากฝรั่งเศสก็กับเจอกับทากิสถานเนี่ยถือว่าโชคดีนะทั้งคู่ครั้งเดียวเข้าชิงเลย
คือจะต่อยกันในคู่ที่5นะครับ
อ่า
เพราะว่าคู่อีกคู่หนึ่งที่บอกว่ารัสเซียกับไนจีเรียเนี่ยทำน้ำหนักไม่ได้
ตอนนี้ยกเลิกไหม
ก็เลยยกไปครับแล้วกลายเป็นว่าคู่นี้ได้บาย
อ่า อืม
อ่ะจะหมดยกแล้วครับมีก็ พยายามจะทำอีกครั้งหนึ่งครับกริโยตินมีโอ้ยยังเวลาหมดก่อนหรือเปล่าครับ
โอ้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  มา
เนี่ยครับที่เขาบอกว่าคุณพระระฆังช่วยครับ
<laughs> โอ้จับหักคอเลยครับ
เนี่ยแหละครับ คือถ้าเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าเครื่องประหารชีวิตอะพี่เอฟ
ถ้าเป็นบ้านเราหน่อยก็บอกว่าหักคอไอ้เท่งเลยครับลูกนี้ครับ
อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ก็ให้คะแนนก็เดี๋ยวดูนะครับดูภาพช้าก่อนนี่ต่อยลำตัวก่อนนะครับเพื่อที่จะ รวบขาสองขาแล้วก็ takedown ครับก็คือทำให้คู่ต่อสู้ลงไปกองกับพื้นครับ และดูนะครับ ต่อย อู้นี่โดนต่อยก่อนนะครับฝั่งแดงอ่ะ เนี่ยครับที่บอกว่าพยายามจะทำ submission นะครับ กิโยตินครับ แต่เวลาเนี่ย
โอ้โหนี่ระฆังช่วยจริงๆครับต้องบอกว่าระฆังช่วยครับ
อ่ะเดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับ
Ladies and gentlemen, it's the next competition with a Muay Thai and the Championship PATONG Combat League is weight 100 pound มาดูครับเพชรงามสอนพี่ชัยครับจากสุราษฎร์ธานีครับเจอกับเพลงเอกครูโอมวยไทยจากสงขลาแล้วก็ขอขอบคุณครับมิสอนิสา from France thank you Merci beaucoup
ก็ต้องบอกว่า MMA เนี่ยพักแค่1 นาทีนะพี่เอฟ ต่อย5พักหนึ่งนี่เหนื่อยมากนะครับ muay thai เนี่ยต่อย3พัก2นะครับ
คนชนะคู่นี้ผมดูว่าต้องเหนื่อยเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทางด้าน
นูเนส
นูเนสครับใช้เวลานิดเดียว
โอ้ยังหาทางกลับเข้าเกมของตัวเองไม่ได้นะครับสำหรับนูเบก อุ้ยก้านคอ
อุ้ย เฉยอะเฉยเพี้ย
โอ้
โดนก้านคอนี่
ไม้หน้าสามฟาดจะลงไหมเนี่ยครับ
โอ้โห
โอ้แต่กระแทกแย็บซ้ายดีครับ โอ้หมัดซ้ายสวยครับนูเบก
สไตล์ยืนนี่ นูเบกทำได้ดีครับ
ดู ใช่ครับ ยืนสู้นี่เนี่ยครับพอเห็นว่ายืนสู้ตัวเองเสียเปรียบ
มา
ก็เลยรวบเลยครับลงกับพื้นดีกว่าครับ คือ ต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่มวยนอนนะพี่มันคือ ground game คือการต่อสู้บนพื้น นี่ก็พยายามจะเก็บป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เอาละครับเหลี่ยมนี้อาจจะเป็น submission ที่เรียกว่า rear naked choke ได้ครับ rear naked choke ก็คือการรัดคอครับอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้พยายามจะรัดคอโอ้ยมีโอกาสเข้าเหลี่ยม rear naked choke แล้วครับ จะตบพื้นไหมครับเข้าเต็มคอแล้วครับพยายามดิ้นอยู่ครับนูเบก
โอ้โหครับ
โอ้ยพยายามนี่ครับดันขาเพื่อจะเหยียดให้ระยะมันหนักขึ้นเรื่อยๆครับเข้า grip แล้วครับจับได้ครับ tap ไหม โอ้ยหลุด
มันลูดแม่
โอ้โหเอาอีกที
เอาต่อครับ
คือ เดี๋ยวดูครับแขนว่าหลุดไปใต้คางหรือยัง พยายามสอดแขนใต้คางนะครับเอาละครับโอกาสนี้มีโอกาสสูงเรียบมีโอกาสที่จะไปแล้วครับแบบนี้ พยายามที่ลำตัวนี้ก็ทำเขาเรียกว่า
โอ้โหยังไม่ได้นะ
ครับ เขาเรียกว่า body triangle นะครับรัดที่ลำตัวด้วยโอกาสแบบนี้โอกาสยากแล้วครับรอดยากแล้วครับน้ำเงิน โอ้ยต้องอยู่ที่ความแข็งแรงของแกแล้วครับนูเบก พยายามดิ้นอยู่ครับ กรรมการว่าไง ตบพื้นครับ
เรียบร้อยเลยใช่ไหมโอ้โห
แท็บเอายอมแพ้ครับ คือต้องบอกว่า MMA มันก็คือศาสตร์ผสมผสาน muay thai ยืน คาราเต้ kickboxing มวยปล้ำยูยิสู แล้วเมื่อสักครู่นี้ชนะด้วยทักษะยูยิสูก็คือการ จับ submission ครับ
ยืนนี่ถือว่าสู้ได้นะ ยืนนี่สู้ได้เลย
ก็อย่างที่บอกครับมันต้องแก้เกมพี่เอฟพอรุสลานรู้ว่าอ่ะยืนสู้ไม่ได้แล้ว
นูแม็ก ครับผม
รวบลงพื้นดีกว่าครับ
และก็ได้ผลเลยครับดูภาพช้าๆครับ
นี่ครับ คือพยายามจะสอดแขนใต้คางนะเพื่อที่จะทำท่า submission ที่เรียกว่า rear naked choke ครับก็คือล็อกคอครับ แล้วตำแหน่งแรกเนี่ยมันหลุดเพราะว่าขาเนี่ยยังจัดระเบียบไม่ดีแล้วทีเนี้ยแกก็ขยับจัดระเบียบร่างกายใหม่ แล้วก็สอดแขนใต้คางรัดคอ แล้วก็ดูขาที่ ด้านล่างนะครับ
Stone Combat Sport.
พยายามจะดิ้นนะครับแต่ก็ไม่ไหวตบพื้นนะครับยอมแพ้ครับดูที่นวมของฝั่งน้ำเงินก็คือนูเบกครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังผลประกาศอย่างเป็นทางการบนเวทีครับ
Noise on this bad boy. Patong Stadium, again, make some noise for both of these warriors. There are no losers in this dojo. But we've got to have a winner. And with that, at 2 minutes and 38 seconds into round number 2, your winner via rear naked choke, Russia's own Ruslan Kumakhou.